ถูกลงเนื่องจากว่า ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเราเจอเรื่องของปัญหา บี วาย ทู นะครับเรื่องของแคดเมียมโลหะหนักต่างๆเนี่ยทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยจากเดิมในภาคตะวันออกเนี่ยเรามีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย โรงค้าบรรจุก็เหลือเพียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อจำนวนโรงค้าบรรจุลดน้อยลงทำให้เกิดการกระจุกตัวการแพ็คไม่ทันการขนส่งอะไรต่างๆทำให้เกิดการ ผลผลิตมีการกระจุกตัวแล้วก็ราคาเนี่ยก็ ย่อลงมานะครับในส่วนนี้เองด้วย นะครับรวมถึงในเรื่องของปริมาณผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นจากพื้นที่นะครับต้องยอมรับว่าเรามีการขยายพื้นที่ไปมาก นะครับนอกจากในตะวันออกแล้วเราก็ยังต่อเนื่องมาจากฤดูกาลของตะวันออกปีนี้ยาวนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งไปซ้อนทับกับในเขตของ เขตภาคภาคอีสานปราจีนบุรีด้วยหลายๆส่วน รวมถึงนครราชสีมาเสิงสางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ยังไปถึงทางภาคภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับอุตรดิตถ์อะไรต่างๆแล้วก็ยังบวกกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจออุณหภูมิต่ำทำให้ทางเขตภาคใต้ตอนบนก็ออกดอกและให้ผลผลิตพร้อมกันด้วยในส่วนนี้นะครับทำให้เดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนเนี่ยราคาทุเรียนยังย่อยลงในส่วนนี้ครับ